เทหน้าตัก การเล่นโป๊กเกอร์แบบ Heads Up หรือการดวล1-1นั้นเรียกว่าต่างกับการเล่นโป๊กเกอร์แบบโต๊ะ 9 โต๊ะ 6 เป็นอย่างมากนะครับ เพราะคุณจะต้องถูกบังคับให้เล่น hand ที่มากขึ้นอาศัยทักษะการอ่านไพ่ที่เฉียบขาด เป็นเกมที่มีการบลัฟจับบลัฟกันกระจายนะครับ ผู้เล่นที่จะเอาดีในด้าน Heads Up จึงต้องผ่านการฝึกฝนอย่างมาก แถมต้องมีจิตใจที่แม่งไม่หวั่นไหวต่อการสวิงขึ้นลงที่รุนแรง จึงมีผู้เล่นจำนวนน้อยมากที่ประสบความสำเร็จในการเล่น Heads Up แต่มันมีหนึ่งคนครับที่เรียกได้ว่าพี่แกสร้างฐานะจนร่ำรวยมาจากการดวล Heads Up อย่างเดียวเลยก็ว่าได้ ซึ่งผู้ชายคนนี้มีชื่อว่า Doug Polk เป็นนักโป๊กเกอร์สัญชาติอเมริกันเกิดที่เมืองพาซาเดนารัฐแคลิฟอร์เนีย ปัจจุบันอายุอานาม 32 ปีนะครับ ซึ่งหากย้อนกลับมาในช่วงวัยเด็กของเขานั้น พ่อเขาได้ฝึกให้ตัวเองได้ฝึกฝนรู้จักกับวิธีคิดเชิงกลยุทธ์ไล่สอนให้เขาได้เล่นหมากรุกตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อย ซึ่งเมื่อพี่โป๊กอายุได้ 9 ขวบนะครับ พ่อของเขาก็ได้ส่งไปเรียนกับ grandmaster หมากรุกโดยเฉพาะนั่นเองนะครับที่ทำให้เขาเติบโตกลายมาเป็นคนที่คิดอะไรอย่างเป็นเหตุเป็นผลและก็ชื่นชอบการเอาชนะในเกมที่ต้องใช้ความคิดเชิงกลยุทธ์ ซึ่งต่อมาในช่วง high school นะครับพี่โป๊กก็หันไปทุ่มเทกับการเล่น Warcraft 3 เขาเป็นคนที่เมื่อทำอะไรแล้วจะหมกมุ่นเอาจริงเอาจังกับมันจนถึงสุดชีวิต หรือจนกว่าจะเป็นที่สุดในเรื่องนั้นๆ ซึ่งเขาก็ทำมันได้ดีจนเคยเข้าแข่งขัน Warcraft 3ระดับนานาชาติอย่างรายการ The World Cyber Game กันไปแล้วโป๊กมุ่งมั่นหาสิ่งที่เขาอยากเอาชนะต่อไป และเขาได้มารู้จักกับโป๊กเกอร์ในช่วงที่กำลังเรียนมหาลัยเขาสมัครและฝากเงินเข้าไปในชื่อของ VCG Rider ซึ่งหลายคนก็วิเคราะห์ว่าชื่อนี้อาจจะย่อมาจาก World Cyber Game Rider ก็เป็นได้ พี่โป๊กเริ่มเล่นจากโต๊ะเล็กๆในเว็บไซต์ Poker Star และก็สามารถทำรายได้ได้ดี จนทำให้เขาตัดสินใจที่จะ drop เรียนจากมหาวิทยาลัยเพื่อออกมาเล่นโป๊กเกอร์แบบเต็มตัว ซึ่งเส้นทางนักโป๊กเกอร์ของพี่แกนะครับก็ไม่ได้ง่ายได้แบบเหมือนที่ฝันเอาไว้ ในปี 2007 พี่แกเริ่มได้ไม่ค่อยดี รู้สึกเครียดกับโป๊กเกอร์จนอยากจะถอนตัวออกจากวงการ แต่ทว่าพี่โป๊กกลับมาสนุกกับโป๊กเกอร์ได้เมื่อพบกับไรอันฟีซึ่งเขาคนนี้เป็นคู่หูคนสำคัญที่ต่างคนต่างช่วยพัฒนา mindset และ skill ของทั้งสองคนไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ซึ่งในปัจจุบันนะครับทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนกันแถมยังเป็น partner ในธุรกิจให้ความรู้ด้านโป๊กเกอร์ที่ชื่อว่า Upswing อีกด้วย หลังจากพี่โป๊กเริ่มเล่นได้ดีขึ้นนะครับเขาก็ได้เปลี่ยนไปเล่นโต๊ะแบบ 6 คน จากแต่ก่อนที่เล่นแค่โต๊ะ 9 คน ขยับทุนแทงเข้าไปให้มากขึ้น 5 เหรียญ10 เหรียญจนสามารถปั้น bankroll ได้ถึงระดับหลักแสนเหรียญซึ่งเมื่อชนะในเกมโต๊ะ 6 คนได้แล้ว พี่โป๊กก็อยากหาความท้าทายใหม่ๆ เขาจึงทุ่มเทพลังงานทั้งหมดที่มีกับการเล่นโป๊กเกอร์ Heads Up ซึ่งเขาก็อยู่กับมันฝึกจนเชี่ยวชาญจนสามารถเอาชนะคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่อง และแทบจะหาคู่แข่งแข่งได้ยากเพราะไม่มีใครอยากจะมาสู้ด้วย ซึ่งมันยังเหลือคู่แข่งอีกหนึ่งคนนะครับที่โป๊กยังไม่เคยประมือแบบจริงจังและก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้เล่นโป๊กเกอร์ Heads Up ชื่อดังที่มีฝีมืออยู่อันดับต้นๆของโลก เขาผู้นี้มีชื่อว่าเบนซูสกายนะครับเจ้าของ ID ซอส1234ท้าโป๊กแข่งขัน Heads Up ทั้งหมด 15,000 hand ในเกม100/200 เหรียญ buy-in 20,000 เหรียญแถมยังมีการเดิมพันสำหรับคนที่ชนะจะได้ไปอีก 100,000 เหรียญซึ่งการแข่งขันครั้งนั้นนะครับใช้เวลาประมาณ 1 เดือนเต็ม เมื่อจบ 15,000 hand นะครับผลการแข่งขันก็คือ Doug Polk สามารถเอาชนะเบนซูสกายไปได้แบบขาดลอย และก็ทำเงินได้มากมายถึง 740,000 เหรียญรับเงินเดิมพันเพิ่มไปอีก 100,000 ซึ่งไอเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ชื่อเสียงของ Doug Polk นะครับผมขึ้นมาอยู่ในวงการโป๊กเกอร์ และทุกคนก็ต่างยอมรับว่าพี่แกเป็นสุดยอดฝีมือในเกมโป๊กเกอร์ Heads Up ครับซึ่งเมื่ออิ่มตัวจากการเล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์นะครับพี่โป๊กก็มุ่งหน้าสู่สนาม live tournament ในปี 2012 และก็ไปคว้ารางวัลใหญ่ครั้งแรกในรายการ 2012 Aussie Million จบอันดับที่ 4 คว้าเงินรางวัลไปกว่า 700,000 เหรียญและก็ 2 ปีต่อมานะครับก็ไปชนะรายการ 100,000 เหรียญ High Roller ที่เบลลาจิโอคาสิโนกวาดเงินไปอีก 1,648,000 เหรียญซึ่งรายการใหญ่สุดนะครับที่สามารถไปคว้ามาได้ก็คือรางวัล NLHE High Roller for One Drop ซึ่งคว้าเงินรางวัลไปได้มากมายทีเดียวนะครับ3,600,000 เหรียญซึ่งหลังจากพี่แกเอาชนะมนุษย์ด้วยกันจนเบื่อแล้วนะครับพี่ด็อกนะครับผมก็หันไปฟัดกับ AI บ้างเรื่องราวมันเกิดขึ้นในปี 2015 เมื่อมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนนะครับผมได้สร้าง AI ที่สามารถเล่นโป๊กเกอร์ได้เก่งกาจและก็สามารถเอาชนะโปรโป๊กเกอร์มาได้หลายคนแล้ว พวกเขาขอท้าดวล1-1กับ Doug Polk และกลุ่มเพื่อนๆนักโป๊กเกอร์ของเขาซึ่งพี่โป๊กนะครับก็รับคำท้าและก็ก่อตั้งทีม The Brain ขึ้นมาครับกติกาการแข่งขันวันนั้นนะครับผมจะแข่งขันกันทั้งหมด 20,000 ตาเล่นกันวันละ 8 ชั่วโมงต่อเนื่อง 2 สัปดาห์และจะมีการถ่ายทอดสดในช่องทาง Twitch ซึ่งความโหดของ AI นะครับคือพวกมันไม่เหนื่อยแม้แต่นิดเดียว สามารถตัดสินใจได้เฉียบขาดเหมือนเดิมแถมยังมี Data ผู้เล่นแต่ละคนจากทีมมนุษย์อย่างละเอียดยิบย่อย แต่ทว่าด้วยประสบการณ์และความสามารถในการปรับตัวของทีม The Brain จึงทำให้พวกเขาสามารถตบ AI ได้อย่างสวยงาม นับว่าเป็นชัยชนะยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ ซึ่งเป็นคำที่เขานะครับได้เคลมไว้หลังจากการแข่งขันจบลงครับ ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาพี่โป๊กได้วางมือจากการเล่นโป๊กเกอร์และหันไปเอาดีทางด้านการทำคอนเทนต์ใน YouTube ไปแล้ว แต่ทว่าไม่นานมานี้นะครับช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเราได้ข่าวมาว่าพี่ด็อกกำลังฝึกฝีมือกลับคืนสนามโป๊กเกอร์เพื่อจะกลับไปดวลตัวต่อตัวกับแดเนียลเนเกนูซึ่งทั้งสองนะครับก็มีประเด็นเป็นเรื่องเป็นราวกันมานาน เราก็อาจจะได้เห็นชมแมตช์ดวลเดือดที่น่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานในวงการโป๊กเกอร์เลยก็ว่าได้ครับ จบกันไปสำหรับเทหน้าตัก Story สัปดาห์นี้ถ้าอยากให้เทหน้าตักทำประวัตินักโป๊กเกอร์คนไหนอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเทหน้าตักด้วยนะจ๊ะ